สู่ที่หวังสู่จุดหมายที่พวกเรามาร่วมใจกัน จุดประกายแห่งความฝัน ด้วยพลังลูกชมพู่เหลืองพลัน สิ่งที่รักสิ่งที่รักปรารถนา สร้างศรัทธาแห่งสถาบัน สู่รางวัล พระราชทาน เก่งในวิทยาการ เชี่ยวชาญในงานการเหนือใคร ทุ่มเทมุ่งมั่นทั้งกายและใจ ด้วยจิตสดใสก้าวไกลรุ่งเรือง โอ้บางซ้ายวิทยา ลูกศิษย์ลูกหาก้าวหน้าเกินใคร โอ้ บางซ้ายวิทยา ลูกศิษย์ลูกหาที่เราภูมิใจ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเกียรติบัตรแก่นายพิษณุพงษ์รุ่งเรือง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบางซ้ายวิทยา ผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานณศาลาดุสิดาลัยวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความว่า กระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่า โรงเรียนบางซ้ายวิทยา อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขตตรวจราชการที่สี่ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขอให้รักษาเกียรติประวัติและคุณความดีนี้ไว้ตลอดไป นายอดิศัยโพธารามิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
บางซ้ายวิทยา ลูกศิษย์ลูกหาก้าวหน้าเกินใคร โอ้ บางซ้ายวิทยา ลูกศิษย์ลูกหาที่เราภูมิใจ